<laughs> รากอะไรสั้นนิดเดียว
ก็อยู่กับดินเลวๆอย่างพวกแก ฉันจะโตได้ไงอะ เย้พลูโตมาช่วยแล้ว
อะไรอะพลูโต นี่ไง เม็ดปรับดินพลูโต ใช้ปรับสภาพดิน แค่หย่อนลงในหลุมเล็กๆ ลึกแค่ 10-20 เซนเท่านั้น ด้วยเทคโนโลยีโปรไฟล์ช่วยปรับสภาพดินเลวๆอย่างพวกแกให้กลายเป็นดินดีไงล่ะ โอ้โห เหลือเชื่อ ร่วนซุยเลยพวกเรา รู้สึกดีกว่าที่เคย อ่ะ กินเก่งๆนะจ๊ะน้องราก ดินดีๆอย่างเราจะดูแลรากให้โตเร็วๆ รากฝอยเยอะๆ แข็งแรง ทนต่อโรค พอดินดี รากก็ยิ้ม เกษตรกรก็แฮปปี้ พลูโต ปลูกอะไรก็โต <laughs> เม็ดปรับดิน Pluto Pro 5 ปรับดินดูแลรากรอบด้าน